ปมปริศนาการเสียชีวิตของเก๋กัญญากรครับหลังจากที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะบายโก้จิรศักดิ์แล้วปรากฏว่ามีข้อมูลชุดหนึ่งที่พูดถึงเรื่องสมมุติทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งน้องชายสมมุติมีทั้งการทำธุรกิจสมมุติวันนี้เอิร์กก็ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะครับบอกว่าที่ไม่ได้ออกมาเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะให้งานศพของเก๋เนี่ยผ่านไปได้ก่อนนะครับแล้วยืนยันว่าไม่ได้ติดหนี้เก๋ถึง สิบสี่ ล้านบาทแต่เป็นคนไปใช้หนี้แทนเก๋ทั้งหมดรวมไปถึงบ้านที่ย่านกรุงเทพกรีฑาด้วยโฉนดที่ดินก็เป็นชื่อของเอของเอิร์กแต่ว่าเก๋มาอาศัยอยู่ เอิร์กบอกว่าเอิร์กกับเก๋เนี่ยรู้จักกันกระเป๋าก็ใช้กระเป๋าใบเดียวกันแล้วทำธุรกิจร่วมกันที่ผ่านมาเนี่ยเอิร์กก็จะเป็นคนไปรับหน้าแทนเก๋ตลอดแล้วอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเก๋มาบอกเอิร์กว่าไม่ต้องไปรับหน้าแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเก๋เนี่ยจะไปเคลียร์กับคู่มั่นเองให้คู่มั่นเป็นคนมารับหน้าแทน
ที่สำคัญเนี่ยเอิร์กบอกว่าการขัดแย้งธุรกิจก็ไม่จริง
ครับ
คุณเอิร์กยืนยันบอกว่าติดต่อกับคุณเก๋เนี่ยจนเกือบวินาทีสุดท้ายก่อนเก๋เสียชีวิตยังพิมพ์มาหาเอิร์กอยู่เลยยังโอนเงินให้เก๋อยู่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ
ทุกคนได้เห็นกันนะครับผม ไม่เป็นความจริงทั้งหมดเลยนะครับผม ทุกอย่างในวันนี้เอิร์กไม่ได้มานั่งแก้ตัว แต่เอิร์กจะเอาหลักฐานทั้งหมดทุกเรื่องทุกอย่างให้พี่สื่อมวลชนได้เห็นแล้วก็ได้ดูกันนะครับผม เพราะหลักฐานพวกนี้เอิร์กไม่สามารถที่จะทำขึ้นมาเองได้ มันมีหน่วยงาน มันมี องค์กรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดและเอิร์กก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจด้วยการที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาเอกสารต่างๆเนี่ยไปตรวจสอบได้เลย และวันนี้ เอิร์กไม่ได้จะออกมา ฆ่าใครทั้งนั้น และไม่อยากพาดพิงให้ใครเสียหายเลย และเอิร์กก็ไม่ได้ออกมาเพื่อให้ใครผิดผิดหรือถูกเพราะเอิร์กไม่ต้องการที่จะฆ่าใครจริงๆและณวันนี้เอิร์กไม่ได้ออกมาเพื่อให้เก๋ผิดเก๋ไม่ได้ผิด เอิร์กกับเก๋เรารักกันมากเอิร์กเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เก๋ทำลงไปอ่ะมีเหตุผลของเขาและเหตุผลของเขาอ่ะก็ทำเพราะว่ารักเอิร์กเหมือนกัน แต่ว่าบางครั้งนะครับคนสองคนน่ะที่อยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับผม เรารู้กันนะแต่คนอื่นไม่รู้กับเราด้วยอะครับผมแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งพูดให้กับทุกคนฟังที่ผ่านมา ทำไมเอิร์กถึงไม่ไปงานศพ วันแรกอะครับที่เก๋ อยู่ที่โรงพยาบาลเอิร์กไป วันที่สอง งานศพรดน้ำศพเอิร์กไป แต่สามสี่เอิร์กไม่ได้ไปเพราะว่า เอิร์กเนี่ย ไม่อยากจะเสียความรู้สึกเพราะเอิร์กโดนขู่ อันนี้จบไปแล้วนะครับหนึ่งแต่เอิร์กไม่ขอพูดว่าใครเพราะว่ามันจะทำให้เขาเสียหายเอิร์กไม่อยากพาดพิงใคร ประเด็นต่อมาก็คือ เอิร์กทะเลาะกับเก๋ไหม เอิร์กไม่เคยทะเลาะกับเก๋เลยเรารักกันจนถึงวินาทีสุดท้าย เดี๋ยว แล้วที่มีข่าวหลุดออกมารวมทั้งที่ หลายคนบอกว่าเก๋ให้สัมภาษณ์และบอกกับคนรู้จักว่า เก๋ไม่ได้คบเอิร์กตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้ว ไม่เป็นความจริงเพราะเอิร์กกับเก๋คุยไลน์กันเกือบทุกวัน เอิร์กสามารถให้ทุกคนน่ะสามารถดึงข้อมูลไลน์จากเอิร์กกับเก๋มาได้เลยนะครับ ว่าเราคุยกันแล้วเรารักกันแค่ไหน แต่เอิร์กไม่รู้เหมือนกันว่าเก๋มีเหตุผลอะไรถึงพูดแบบนั้น ว่าเราเลิกคบกันแล้ว เออเดี๋ยวรบกวนแจก ไลน์หน่อยครับผมไลน์ของเก๋จะมีสองชุดโทรศัพท์เครื่องเก่ากับเครื่องใหม่แยกกันนะครับผมเดี๋ยวให้พี่สื่อมวลชนดูหน่อยครับ มันจะมีไลน์ที่ไม่มีรูปเพราะว่าเก๋ออกจากแชทหมายถึงไม่ได้แชทนะครับหมายถึงว่าโทรศัพท์เขามีปัญหา แล้วก็อีกไลน์หนึ่งเป็นรูปเลยครับผมเป็นปัจจุบันเลยครับ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อเอิร์กโดนโจมตีทุกๆอย่างว่าเอิร์กเนี่ย เอ่อ เอาบ้านเก๋ที่ทาวน์โฮมเนี่ยครับผมที่อยู่กรุงเทพกรีฑาเนี่ย ไปขายแล้วก็เอาเงินไปใช้ส่วนตัว บ้านหลังนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นบ้านของเอิร์กเอง เป็นบ้านหลังแรกในชีวิตที่เอิร์กสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของเอิร์กและเก๋ก็มาอยู่กับเอิร์กโดยที่ในวันที่เก๋มาอยู่กับเอิร์กเก๋ ไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอามาแค่เสื้อผ้าเท่านั้น เก๋ยังเคยบอกกับหลายๆสื่อเลยว่าเก๋มาอยู่กับเอิร์กเพียงราวตากผ้าอันเดียวแล้วก็ตะกร้าผ้าใบเดียวเท่านั้น เออรบกวนแจกโฉนดที่ดินหน่อยครับผม โอเคแล้วก็ไลน์ทั้งสองชุดเรียบร้อยใช่ไหมครับ โอเค ที่พี่อยากถามอะไรเอิร์กไหมครับเพราะว่าเอิร์กจะได้ตอบเป็นคำถามเลยดีกว่า
เคลียร์เรื่องนี้ก่อนเลยค่ะ เรื่องที่มีข้อมูลออกมาก่อนหน้านี้ว่า เออเอเก๋ให้ข้อมูลว่ามีคนใกล้ชิดโกงเงินไปสิบเอ็ดล้านบาท แล้วคนก็โยงมาว่าคนใกล้ชิดนั้นน่ะเป็นเอิร์กหรือเปล่า
ครับ
เราเคลียร์เลยค่ะ
จริงๆแล้วเงินสิบเอ็ดล้านเนี่ยไม่ใช่สิบเอ็ดนะครับสิบสี่ล้าน เงินสิบสี่ล้านเนี่ยมาจากการที่เอิร์กกับเก๋ทำธุรกิจร่วมกัน แล้วเราสองคนก็คือธุรกิจความงามนี่แหละครับผมตอนแรกสองสาขาเนี่ยเป็นสาขาที่มีชื่อเหมือนกันก็คือ เลเดอเรอร์ Clinic Thailand ซึ่งเป็นนามสกุลเอิร์กถูกไหมครับผม แต่คราวนี้ มันมีเหตุผลหลายๆอย่างที่เก๋บอกเอิร์กว่าหุ้นส่วน อยากแยกแล้วเอิร์กเราแยกกันเถอะเพราะว่า เออ เอิร์กเหนื่อยมามากพอแล้วเอิร์กหาเงินเยอะแล้ว เจ๊ต้องการที่จะให้บ้านที่เป็นบ้านใหม่ของเจ๊เนี่ยเข้ามา support ตรงนี้เพื่อดูแล คลินิกนี้เอิร์กจะได้ไม่เหนื่อยคือเก๋หวังดีกับเอิร์ก อ่าแล้วเอิร์กก็โดนถอดหุ้นทุกอย่างออกมาทั้งหมดตอนแรกเอิร์กเป็น ซี อี โอ ทั้งคู่เอิร์กก็ออกมาอยู่แค่บางนาที่เดียวก็คือ Charisma Medical Clinic ในตอนนี้ ซึ่ง เอิร์กก็ไม่เคยคิดอะไรมาตลอดไม่เคยคิดเลยว่าเออเรื่องราวพวกนี้มันจะเป็นการวางแผนหรืออะไรเออไม่เคยคิดคิดแค่ว่าโอเคอ่ะเก๋รักเราเก๋ไม่อยากให้เราเหนื่อยเอาเราออกออกทันทีโดยที่ไม่มีตะขิดตะขวงใจใดๆทั้งสิ้น เสร็จปุ๊บ ก็ทำการแยกอยู่ดีๆก็ทำการแยกโลโก้เลยแบบว่าเนี่ยเออเราต้องแยกโลโก้กันทางนู้นเนี่ยแต่ไม่ใช่เก๋โทรมานะครับเป็นหุ้นส่วนโทรมาหาเอิร์กหุ้นส่วนที่รามอินทรากับบางนาเนี่ยคนละเซตกันนะครับผมต้องแยกก่อนสองคลินิกเนี้ย เป็นสองคลินิกที่ไม่มีอะไรเกี่ยวพันกันเลยทั้งหุ้นส่วนและ ซี อี โอ ในตอนนี้และที่ผ่านมาด้วยแต่เมื่อก่อนเอิร์กเป็น ซี อี โอ ของทั้งสองที่พอเอิร์กโดนถอดปุ๊บมันก็เป็นคนละชุดหมดเลยอะครับผม เสร็จคราวเนี้ย ทางหุ้นส่วนทางที่นู้นก็โทรมาหาเอิร์กวัน เมื่อไม่นานนะครับผมบอกว่า คุณเอิร์กเราอยากให้คุณเอิร์กแยกไปทำธุรกิจของคุณเอิร์กเลย ไม่ต้องมาทำธุรกิจกับเราเพราะว่าคุณเอิร์กก็ไปได้ดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้คุณเก๋บริหารตรงนี้แล้วกัน แยกกันไปเลยไม่ต้องอยู่ด้วยกันหรอก เอิร์กก็เลยถามว่าเก๋รู้เรื่องไหม อันนี้เอิร์กไม่ได้ใส่ร้ายใครนะครับเอิร์กเล่าความจริงความจริงคือความจริงวันนี้เรามาคุยความจริงกันเราจะไม่คุยให้ใครเสียหายแต่ณวันนี้เอิร์กต้องออกมาปกป้องความเป็นมนุษย์ของเอิร์ก เพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่เอิร์กเสียใจอยู่ดีๆลูกเขาเนี่ยต้องมาทำมามีแค่มามีเหมือนประมาณว่าเป็นจำเลยสังคมมาทำให้มีคนเสียชีวิตมันไม่ใช่อะครับผม ทั้งนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง เอิร์กก็โอเคถ้าอย่างนั้น ก็คือเรื่องแยกใช่ไหมครับก็แยกแยกเสร็จปุ๊บเขาก็เลยโทรมาหาเอิร์กบอกว่าเนี่ยคุณเอิร์กแยกเถอะแล้วก็แยกพรีเซนเตอร์ด้วย และซึ่งเก๋อะยังทำงานให้เอิร์กอยู่ซึ่งเก๋เนี่ยเซ็นเป็นลูกน้องเอิร์กอยู่ที่รามที่บางนา แล้วก็เก๋ก็เซ็นเป็นลูกน้องที่รามอินทราเช่นกันเพราะเก๋ไม่สามารถถือหุ้นได้ไม่ใช่ว่าเราไม่ให้ถือหุ้นแต่พอดีว่าเก๋เนี่ยเขาเคยมีคดีกรตมาก่อนเมื่อสองปีที่แล้วจำกันได้ใช่ไหมครับผม คดีนี้ทำให้เอ่ออาจจะมีผลกระทบกับหุ้นส่วนคนอื่นๆเราก็เลย protect โดยการให้เก๋เป็นหุ้นส่วนทั้งเอ้ยเป็นเอ่อลูกน้องทั้งสองสาขาคือบริหาร เสร็จ เก๋ก็เลยบอกว่าโอเคเฮ้ยเอิร์กเราต้องแยกกันแล้วแหละแล้วทางผู้จัดบอกเออเราต้องแยกกันแล้วคุณเอิร์กที่โทรมาแยกกันเถอะ จะได้เหมือนกับว่า ไม่ต้องมีอะไรแบบพัวพันกันนะครับผมเออก็อ่ะแยกก็แยกพอแยกปุ๊บคราวนี้มันมาเป็นเรื่องของเงินสิบสี่ล้านแล้ว เขาบอกว่าพอแยกปุ๊บเนี่ยก็คนที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่แทนเอิร์กครับผมก็คือทางครอบครัวเก๋แต่ไม่ใช่ครอบครัวแท้ๆนะครับ ทุกคนต้องทุกคนน่าจะรู้ว่าเออเป็นครอบครัวไหนอะไรเงี้ยที่มาถือถือหุ้นแทนเรา เขาก็ติดต่อเอิร์กมาบอกว่า ตอนนี้เงินที่รามอินทราเนี่ย มันหายไปสิบสี่ล้าน เธอต้องรับผิดชอบกัน เอิร์กก็บอกว่าเฮ้ยเอิร์กไม่ผิดกันนะเพราะว่าตอนนี้ ทั้งสองสาขาเนี่ยเราแยกกันเพราะว่าคุณเป็นคนจับแยกแต่ตอนแรกเราไม่ได้จับแยกโอเคเราอาจจะผิดเพราะเราเอกสารเราไม่แน่นเก๋ก็พิมพ์มาหาเอิร์กเหมือนกันว่าเจ๊เก๋พลาดเองในไลน์ก็มีครับผมดูได้เลยเจ๊เก๋พลาดเองในเรื่องของเอกสาร ก็คือว่าไม่ได้บอกว่าเอาเงินมาใช้ร่วมกันกับอีกสาขาหนึ่งแต่เจตนาเราไม่ได้โกงใครเจตนาเราไม่ได้มีไม่ดีเพราะเราต้องการให้สองสาขาสร้างเสร็จทั้งคู่และณวันนี้ก็เสร็จแล้วจริงๆทุกคนก็เห็นเปิดทำการแล้วทั้งสองสาขาชีวิตนี้เราเคยโกงใครเราไม่เคยโกงใคร เสร็จ ในเมื่อเอิร์กต้องอ่ะเราสองคนต้องเป็นหนี้แหละสิบสี่ล้านเอิร์กก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไร เอิร์กก็บอกกับทางบ้านของเก๋ที่เป็นบ้านใหม่ครอบครัวใหม่ของเก๋ครับผมบอกว่า เพราะเราคิดว่าทางทางทางเขารู้กันหมดเราเราคิดว่าหุ้นส่วนก็คงคุยกับทางบ้านนั่นแหละเพราะว่าเขามาเป็นหุ้นหลักที่นั่นใช่ไหมครับผมไปมาเป็น ซี อี โอ ที่นั่นเราก็เลยไม่เคยไปถามหุ้นส่วนเลยว่ารู้หรือเปล่าว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เราก็เลยไปเซ็นรับแทนทั้งหมดแล้วเราก็เลยพูดว่าเอิร์กจะเซ็นเป็นหนี้แทนเก๋เอง ทั้งทางที่จริงๆแล้วเนี่ย หนี้ก้อนนี้เราต้องใช้ร่วมกันเพราะว่าเก๋เป็นคนเซ็นรับเงินกับหุ้นส่วนทั้งหมด ไปเอาเอกสารมาได้เลยครับเอิร์กก็อยากได้เหมือนกัน เพราะเอกสารไม่ได้อยู่ที่เอิร์กอยู่ที่ฝั่งนู้นทั้งหมดเพราะเราแยกกันมานานแล้ว เก๋เป็นคนเซ็นรับเงินทั้งหมดเงินโอนเข้าบัญชีทั้งหมด แต่เขาพูดว่าเขาตรวจสอบบัญชีเก๋แล้วปรากฏว่าบัญชีเก๋เนี่ยมีเงินโอนเข้ามาหาเอิร์กสิบสี่ล้านและไม่มีการตีกลับเอิร์กบอกว่าใช่ครับถูกต้องแต่เอิร์กไม่รู้ว่ามันสิบสี่ล้านจริงหรือเปล่าแต่เอิร์กเชื่อใจพี่ เพราะเก๋มาอยู่กับพวกพี่แล้วเอิร์กเชื่อใจเอิร์กจะไม่เช็ค ไม่ต้องเช็คอะไรทั้งสิ้นในเมื่อพี่บอกว่าเงินมามาหาเราสิบสี่ล้าน เราก็จะเชื่อตามนั้นงั้นเอิร์กขอเซ็นเป็นหนี้แทนเอิร์กและเก๋ก็แล้วกัน เพราะเก๋หาเงินไม่ได้อีกแล้วเพราะเก๋เนี่ย เวลา search เน็ตก็ไปเจอแล้วอ่ะเก๋กลตนั่นโน่นนี่คนก็ไม่เชื่อถือ ก็เลยทำเป็นสามงวดว่าเออใช้ก็คืองวดแรกสามล้านก็คือเดือนที่แล้วสิ้นเดือนเดือนเนี้ย ก็คือ แปดล้านยังไม่ถึงสิ้นเดือนเออก็ยังไม่ผิดเดือนหน้าอีกสามล้านก็คือจบสิบสี่ล้าน เอออยากให้ทุกอย่างมันง่ายเออไม่อยากให้ใครทะเลาะกันแล้วเก๋ก็เหมือนที่ทุกคนรู้ดีในตามข่าวว่าเก๋ไปเป็นสะใภ้บ้านเขาแล้วถูกไหมครับผมหมายถึงว่าไปเป็นคู่หมั้นแล้วอะครับผมเพราะฉะนั้นเอิร์กก็ไม่อยากให้เก๋ทะเลาะกับที่นั่น โดยการทำยังไงก็ได้ให้เก๋มีความสุขที่สุดใช้หนี้แทน ทั้งสองคน อันนี้เออขอพูดยาวหน่อยนะครับแต่เรื่องอื่นเออจะตอบสั้นๆเลยนะครับเพื่อให้มันกระชับและจบง่ายๆแต่อันนี้มันคือที่มาของเงินสิบสี่ล้านที่ทุกคนคิดว่าเออเอาเงินไปซื้อรถหรือเปล่าเออเอาเงินไปทำอันนี้หรือเปล่าเออโกงมันเยอะไปหมดกับคำว่าสิบสี่ล้านหรือสิบเอ็ดล้านนะครับผมก็เลยขออธิบายยาวนิดหนึ่งมันมาจากตรงนี้
เนี่ยฮะเป็นสาเหตุที่ต้องแยกทางกันทำธุรกิจเพราะเป็นความต้องการของเก๋ตั้งแต่แรกเพื่อทำธุรกิจของตัวเองย่านเรียบทางด่วนแล้วก็บริเวณลาดพร้าวนะครับซึ่งเก๋ต้องการให้แยกทางกันเพราะว่าทะเลาะกันแล้วก็เพื่อให้ครอบครัวเนี่ยฝ่ายคู่มั่นมา support เนื่องจากเอิร์กเนี่ยถูกครอบครัวมองว่ารวยอยู่แล้วหากไม่แยกทางกันฝ่ายครอบครัวก็จะใช้เงินจากเอิร์กและที่สำคัญครับชื่อของเก๋ไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วเพราะว่าเคยถูกกกตสั่งปรับ ขณะเดียวกันเนี่ยเก๋เนี่ยยังเป็นหนี้แม่ของเอิร์กอีกสองล้านบาทเพื่อเอาเงินไปจ่ายกลตด้วยแต่ที่ผ่านมาคือเขาก็รู้นะว่าเก๋อยากจะฆ่าตัวตายเพราะว่าคือมีปัญหากันแล้วก็รู้เรื่องราวว่าอาจจะมีความกลุ้มอกกลุ้มใจแต่ไม่คิดว่าเก๋จะตัดสินใจทำถึงขนาดนี้
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่มีคลิปของคุณเก๋นะคะพูดออกสื่อบอกว่าจะตัดความสัมพันธ์ด้วยเนี่ย
ครับ
ก็เลยบอกว่ามีความจำเป็นที่เก๋ต้องทำแบบนั้นเหตุผลเนี่ยค่อนข้างจะยาวอะนะคะเอาเป็นว่าเก๋ก็ไม่ผิดอะไรเก๋มีเหตุผลของเขาแล้วก็บอกว่าเราสองคนเนี่ยรักกันนะคะ
ครับแล้วก็เอิร์กยังบอกทิ้งท้ายด้วยนะว่าฉากที่เอามากั้นที่ศาลาในการสวดศพเนี่ยเขาไม่ควรเอามานะคู่มั่นเป็นคนเอามาฝากบอกสังคมด้วยเขาไม่ได้เป็นคนมาแล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตว่าเนื่องเป็นคู่มั่นรักกันแล้วทำไมวันเผาไม่มาส่งกันเป็นครั้งสุดท้าย